ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ 2 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 3 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 31 35 39 71 77 79 ตัวเน้น 78 ชุด 3 ตัว 037 และ 078 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ